8 หลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต ตำบลนางาม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น พระเดชพระคุณหลวงปู่ผางจิตตคุตโต พระอริยเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของพวกกายทิพย์ มีพูดผีพญานาค เทวบุตรเทวดาเป็นต้น เหล่าทวยเทพมักเรียกชื่อท่านว่าหลวงพ่อน้อยสัตย์ซื่อ ท่านถือสัจจะและมีวาจาสิทธิ์ ท่านอุปสมบทถึง3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายได้ถวายตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้โอวาทโดยย่อว่า ให้เที่ยวไปองค์เดียว อยู่คนเดียว และตายคนเดียว ท่านมีความรู้ภายในพิสดาร สามารถรู้ภาษาสัตว์ได้ ไม่ว่าสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ